Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ไปแล้วนะ อันพี่ไมค์กับพี่ปุ๊กลุกมาร่วมส่งพี่อ๋อมเป็นคนสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาทราบข่าว ที่ป่วยที่ป่วย
เรา รู้เมื่อแรกๆเลยเนาะเพราะว่าพี่อ้อยก็จะแบบเหมือน
อืม
แบบบอกตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อัปเดต
ก็จริงๆเรามีความเชื่อกันว่าพี่อ๋อมจะแข็งแรงแล้วก็กลับมา ทำงานละคร
ที่ผ่านมาได้คุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
คือหนูอ่ะจะส่งไลน์ไปส่ง
จำได้ไหม
DM ใน IG ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า พี่อ๋อมอะเขาไม่ค่อยตอบ แล้วเรา ก็เลยแบบว่าส่งสารไปทางเพื่อนๆเราว่าฝากบอกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็บอกว่าเหมือนพี่อ๋อมเขาไม่รู้ว่าเขาจะตอบว่าอะไรเพราะเหมือนเขาก็ยังไม่ค่อยแข็งแรง เราก็ยังส่งกำลังใจไปให้พี่อ๋อมเรื่อยๆแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเราก็เชื่อกันมากๆว่าพี่อ๋อมจะกลับมาแข็งแรง
ไหมล่ะลูก
ก็ได้มีโอกาสวิดีโอคอลคุยกันครั้งหนึ่งครับ เขาก็บอกว่าเขา พูดหายแล้วอะไรเงี้ย <chuckles> ใช่ๆก็ พี่อ๋อมเป็นคนน่ารักครับ
พอทราบข่าวทุกคนคงตกใจ ไมค์เองเป็นไงบ้าง ทำใจ ไหวไหมลูก
ไม่จะไปร้องไห้แล้วนะ
ร้องได้
พูดเลย
เออ
ก็ คือหนูกับพี่อ๋อมกับไมค์กับพี่อ๋อมส่วนใหญ่ก็จะสนิทกันเพราะว่าเราถ่ายละครด้วยกันแล้วก็ละครเรื่องนึงเรา ใช้เวลาถ่ายทำนานเนาะ 8-9 เดือนแล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มอะไรเงี้ยค่ะของหนูก็คือหนูทำงานกับพี่อ๋อมมา5เรื่องเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่เราอยากจะบอกเลยคือพี่อ๋อมเป็นคนน่ารักมากๆเลยค่ะเวลาอยู่ในกองถ่ายคือพี่อ๋อมจะชอบทำความดีแล้วไม่ให้คนรู้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นว่าแบบเขาจะชอบไปให้เงินสวัสดิการทุกวันวันละพันโดยที่ห้ามให้ใครบอกว่าแบบเงินมาจากอ๋อมนะแบบว่าเลี้ยงทีมงานอะไรเงี้ยค่ะแต่หนูชอบแสลนไงคะหนูก็จะแบบไปป่าวประกาศว่าแบบทุกคนเงินพี่อ๋อมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ยังไงบ้าง
คือพี่อ๋อมอ่ะก็จะได้ละครยากๆเยอะที่มันจะต้องแบบ
ผัดโผน
ตากแดดอะไรอย่างเงี้ยอาติตาหรือแม้กระทั่งแม่ไอสะอื้นที่แบบต้องอยู่กับซีนที่หนูต้องร้องไห้ดราม่าหลายๆชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะคือไม่ว่าเราจะ ช้าหรือว่าเราจะร้องไห้ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่วันที่หนูเข้าวงการวันแรกๆเลยคือกับเรื่องทวีภพอะค่ะ จนมาถึงวันที่หนูโตขึ้นอ่ะคือพี่อ๋อมดูแลหนูเหมือนเดิมทุกอย่างคือเขาน่ารักตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันที่หนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูจะเป็นปุ๊กลุกในวันนี้ไหมแต่ว่าพี่อ๋อมก็ให้ความน่ารักแล้วก็ความเมตตากับหนูตั้งแต่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราจะเห็นว่าพี่อ๋อมก็จะเป็นแบบเนี้ยกับทุกๆคนน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้าวงการมาพี่อ๋อมเขาไม่ได้แบบเลือกว่าเฮ้ยเธอแบบเป็นเด็กใหม่นะหรืออะไรคือเขาน่ารักกับทุกคนเท่าๆกันรวมถึง เราจะเห็นบ่อยมากๆเลยว่าแบบพี่อ๋อมเขาจะเป็นคนที่ให้ความน่ารักกับทีมงานทุกๆคนนะคะในการที่จะแบบไมค์เล่าให้ฟังว่าคนอยากทำจมูกก็ให้ตังค์ทำจมูกอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาไม่ได้อยากทำหรอกมันมีทีมงานเมื่อก่อนถ่ายละครด้วยกันคือเขาจมูกแบนไง
อืม
พี่อ๋อมก็บอกอ่ะเอาเงินไปทำจมูก
อืม
ครับคือเดินไปเห็นบางคนมือถือเก่าเงี้ยเขาก็ซื้อมือถือให้
อ๋อ
เออเขาน่ารักมากอ่ะ เออใช่ คือใครที่เคยคุยกับเขาเคยทำงานร่วมกับเขาไม่ว่าเป็นนักแสดงหรือทีมงาน คือก็จะหลงรักเขาทุกคน ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวันเนี้ยโอ้โหเพื่อนเยอะมากทีมงานมาหมดเลยครับ อืม
ได้มีโอกาสไป บอกลาพี่ชายเราไหม
บอกลา คะ
ด้านบน
ไม่ได้มีโอกาสเลยครับเขาก็ไม่อยากให้เราเห็นเขา
อืม
<chuckles> วันนี้ปุ๊กลุกยังถามผมเลยว่าไมค์เธอว่าถ้า อะไรนะ เธอถามเขาว่าถ้าเธอไม่อยู่จะมีคนมาเยอะแบบนี้ไหม
อะไรเหรอ
อ๋อ
เออ
คือก็ดีใจแทน
คือหนูรู้สึกว่า ถ้าพี่อ๋อมมองลงมาเขาก็จะรู้ว่า2 ปีที่เขาต่อสู้อะค่ะเขาไม่ได้สู้คนเดียวเนาะทุกคนก็ส่งกำลังใจมากมายให้กับเขาอะค่ะเพราะว่าความดีที่ความน่ารักที่เขาหว่านไว้กับโลกใบนี้ค่ะมันเยอะมากพอที่วันนี้ทุกคนจะรวมตัวกันมาที่จะมาบอกเขาว่าเฮ้ยทุกคนรักแล้วก็แบบ ส่งกำลังใจให้พี่อ๋อมเดินทางไปบนสวรรค์ค่ะ
อ่ะไมค์สุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับพี่ชายเราบ้าง
อืมก็ ขอให้พี่อ๋อมไปสู่สุคติไปอยู่สวรรค์นะครับ อืม พี่แซมอะ
<chuckles> หนูว่าความดีของพี่อ๋อมความน่ารักแล้วก็ผลงานที่พี่อ๋อมตั้งใจทุกๆเรื่องอะค่ะมันจะอยู่ในใจของพวกเราไม่ว่าจะเป็นแฟนละครหรือว่านักแสดงทีมงานรวมถึงเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าทุกๆคนค่ะ
โอเค
โอ้เดี๋ยวขอคำถามความรู้สึกที่ได้เป็นนางเอกของพี่อ๋อมอะค่ะ
ความรู้สึก ห้าเรื่องนะ
มันเป็นความผูกพันกันแบบที่คือหนูขอบคุณค่ะที่หนูเริ่มต้นมากับพี่อ๋อม เพราะในความน่ารักของเขามันทำให้เรากล้าที่จะผิด หรือว่ากล้าที่จะรอเพราะว่าถ้าเราไปเจอแบบบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีความเมตตาเราแบบนี้ค่ะก็อาจจะแบบ เราต้องร้องไห้ตลอดเนาะสมัยก่อนละครทุกเรื่องมันต้องร้องไห้อะค่ะแล้วพี่อ๋อมก็เป็นคนหนึ่งที่ พี่อ๋อมจะพูดกับหนูตลอดว่าเฮ้ยปุ๊กไม่เป็นไรพี่ก็ทำไม่ได้เหมือนกันคือพี่อ๋อมเขาจะพูดที่ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ผิดนะถ้าหนูจะร้องไห้ไม่ได้หรือว่าหนูจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่อ๋อมก็จะแบบปุ๊กเรามาทำเรื่องนี้ให้ดีไปด้วยกันนะอะไรเงี้ยคือพี่อ๋อมจะเป็นคนที่คือบทละครไทยอะค่ะส่วนใหญ่อะคือบทนางเอกอะมันจะค่อนข้างเด่นมากๆสิ่งที่หนูสัมผัสได้กับพี่อ๋อมและอยากจะชื่นชมพี่อ๋อมจริงๆคือพี่อ๋อมไม่เคยมีความรู้สึกอิจฉาเลยอะค่ะแล้วเขาก็พร้อมที่จะเป็น support ที่ดีมากๆของน้องแล้วจริงๆความน่ารักของเขาที่เขาเป็น support ที่ดีอะค่ะมันทำให้งานของเราอะออกมาดีทุกๆงานคือหนูมั่นใจเลยว่าถ้าหนูไม่มีพระเอกที่น่ารักแบบพี่อ๋อมก็จะไม่มีปุ๊กลุกในวันนี้เหมือนกันเลยค่ะขอบคุณความน่ารักที่แบบ พี่อ๋อมแบบ support หนูมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะไมค์ปุ๊กลุก